พุทธเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทําทางกายวาจาของเราดีหมดฝึกจิตเราอย่างเดียวแต่นี้ฝึกคนฝึกที่จิตทํำยังไงก็คือต้องทําจิตให้สงบเพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดเนี่ยนมนุษย์เราเนี่ยมันจะขาดการสารวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอตากระทบรูปพูกก็จะไปชอบหูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบมันจะฟุ้งไปในอายตนะครูเจ้าบอกสํารวมอินทรีย์เหมือนเตากดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใดภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทําอันตรายเธอไม่ได้นั้นเราต้องฝึกสํารวมอินทรีย์และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วยเพราะผู้มีปัญญาเนี่ยรเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อากุศลในจิตละได้ด้วยการสํารวมินทร์กลับมาอยู่ที่กายให้เปรียบเหมือนกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะเอาจิตมาอยู่ที่กายไว้เวลายมงจะวาดรูปจะเดินเหินจะทําอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าจิตมันเคลื่อนทรงออกไปเนี่ย <c oughs> งานมันจะไม่ดีต้องให้จิตมาอยู่ที่กายนะเดินข้ามถนนถ้าใจลอยก็เรียบร้อยขับรถใจลอยก็เรียบร้อยใช่ไหมจิตต้องอยู่กับกายควบคุมกาย นะนั่นคือจิตให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะปัจจุบันทําอะไรต้องรู้ตัวนะอย่าเหมื่อลอยนะนั่นคือการสํารวมอินทรีย์สํารวมจิตกับกายนะหลักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้และถ้าคนฝึกอย่างนี้เรื่อยๆทําซ้ําๆทําบ่อยๆคนนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสูงมากนะเป็นความสมบูรณ์ความพร้อมในสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวรอบครอบ คนนั้นจะรู้จักการแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีโดยอัตโนมัติเพราะสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตูที่คอยเฝ้าประตูกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง <c oughs> อนุญาตคนดีให้เข้าเมืองได้นะสติจะเป็นตัวแยกแยะโยมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยแหมคนนี้พูดไม่ถูกหูเลยไปด่ามันสะหน่อยนะแต่เราก็มาคิดอืมการพูดคำหยาบไม่ดีการด่าว่าไม่ดีนะ ครูเจ้าสอนสัมมาวาจาไม่พูดโกโหกคำหยาบเพื่อเจอสอเสียดไม่ทำดีกว่านี่เพียนเผากิเลสแล้วนะเนี่ยนะจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาอย่าไปทำร้ายเขาไม่ทำอย่าไปพูดประทุษร้ายเขาไม่พูดนะไม่ทิมแทงกันด้วยหอ,อกปากนะครูเจ้าบอกใช้ปากเป็นหอ,อกทิมแทงกันนะด่าว่ากันทำร้ายกันทางวาจาอย่างนี้นะนั้นเราคิดอกุศลอะไรขึ้นมาเราละ ้วยการกระทําเีพยงเท่านี้ยยมจะเป็นคนที่มีปัญญามากนี่วิธีง่ายๆเลยสำรวมเป็นสีให้ได้และถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะเป็นผู้ที่เลิศ